คุณผู้ฟังอยู่กับอาจิรังพอดแคสต์นะครับวันนี้ก็เป็นเอพิโซดพิเศษจริงๆมันก็ไม่ได้พิเศษหรอกเพียงแต่ว่ามันครบ50เอพิโซดพอดีวันนี้เอพิโซดที่50นะครับก็เลยไปชวนแขกรับเชิญทีนี้มันก็นึกไม่ออกไงเอ๊จะชวนใครดีอะไรเงี้ยก็เลยไปตามแบบพี่พี่น้องๆที่ว่างๆอะไรเงี้ยแล้วปกติก็ถ้าเป็นกลางวันก็พอจะหาได้นะแต่พอกลางคืนเนี่ยนี่อัดกลางคืนเนาะก็จะหาไม่ค่อยได้ครับแต่พอดีว่ามีอยู่คนหนึ่ง กลางคืนเนี่ยขอให้บอกเขาจะว่างว่างว่างจากภารกิจต่างๆแล้วก็จะแวะเวียนมาหาเรานะวันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เขากลับมานะครับอะขอเสียงแขกรับเชิญนะครับสวัสดีค่ะคุณม,ม,มู้ความทุกคนแหมเรากลายเป็นคนกลางคืนไปเลยอ,ะอ่ะอ่านะครับคุณซับนะครับคุณธวัลลัตเขากลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาร่วมกันเซเลเบรตอ่าเอพิโซดห้าสิบของเรานะ แล้วก็คนะวามพิเศษอ่ะจริงๆแล้วมันพิเศษกว่าเทปอื่นด้วยนะเพราะว่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะคุยอะไรกันนะนะครับเพราะว่าเป็นแบบสดมากจริงๆเออเพราะคุณซับก็บอกว่าเขาเตรียมมาเออนี่คนคนจัดยังไม่รู้เลยว่าแขกรับเชิญเตรียมเรื่องอะไรมาแต่ไม่ว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรนะทุกทุกฟังเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาครับเอออ่ะงั้นให้คุณซับไหนลองว่ามาซิวันนี้ไหนๆก็เป็นเอพิโซดห้าสิบคุณซับมีอะไรมาฝากมั่ง โอเคเป็นเอพิโซดที่50ก็จะแบบพิเศษนิดนึงคือในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เราแอบรู้สึกได้ว่าคนรอบตัวก็จะมีหลายสภาวะจิตใจมากบางคนก็รู้สึกเศร้าหดหู่ดูข่าวเยอะเสพข่าวเยอะบางคนก็จะแบบอยากไปเที่ยวบางคนก็แบบโอ๊ยเบื่ออยู่บ้างอะไรเงี้ยคือวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคดีๆที่อยากจะมานําเสนอให้ ช่วงเวลาที่คนอยู่บ้านเวิร,ร์กฟอมโมหรือแบบบางคนกักตัวเนี้ยให้มารู้สึกดีกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นให้แบบสภาวะจิตใจเราแบบหงบหรือคงที่อย่างเงี้ยเ้วก็จะแบบมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างที่มาแนะนําที่ทําให้ทุกคนอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมากขึ้นอ่าคือมันเครียดนะคือตอนเนี้ยคือแบบเราเพราะเราก็เป็นนะไม่ใช่แค่แบบ มองเ็นคนรอบข้างเนี่ยตัวเองล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีภาวะของความเครียดน,นะอืมเหมือนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบไปเสี่ยงหรือว่าต้องกังวลเกี่ยวกับการติดเชื้อแต่การอยู่บ้านเฉยๆแล้วงานก็ต้องทําแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรถูลูกถูกลางไปอะเพราะว่ามันก็มีความไม่พร้อม <c oughs> หลายอย่างนะแล้วไหนจะแบบ <c oughs> ความอึดอัดที่ต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาทั้งวันอะไรเงี้ย ออกไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปที่ไหนมันก็ปิดนะมันก็สะสมไม่เจอใครเออเจอก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็จะการเ็าวากัวากวงวลอีกเอาคนนอกเจอคนนอกบ้านเอ,อจะติดเชื้อไหมอะไรอย่างนี้เออนั้นวันนี้นแสดงว่ารถไฟปุ๊บกลับมาก็คือเจ็บพอก็คืงกังวลละอ,อ่าเพราะไอ้ออนี่มโนแล้วเฮ้ยเฮ้ยฉันจะใช่ไหมสวอปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยควายามากินตลอดอะ่ะเดี๋ยวนี้ยิ่งมีไอ้ชุดชุดตรวจ ซื้อเองได้เนาะเดี๋ยวคงแทงทั้งวันอะไม่กล้าแต่แบบนี้ไม่กล้านะเพราะแบบมันโกนแทงไปไม่ถูกไนงะแทงไม่คือแทงเข้าจมูกอะนะแทงไม่ถูกไหลขึ้นไปสมองอ๋อกลัวหลุดหลุดก็ไปแล้วต,ต้องไปล้วงออกมาโอ้ยพูดไปอเอออ้อาวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการทําตัวเองให้ไม่เครียดใช่ไหมในช่วงกักตัวช่วงตอนนี้อ่ะมันเป็นยังไงไหนลองยกตัวอย่างสิ ยกตัวอย่างข้อแรกคือหนึ่งถ้าสมมติเรา,เาว่างเว้นจากการทํางานเนี่ยเราก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นเพราะว่าเรา,าไม่ต้องเดินทางอยู่บนท้องถนนแล้วสิ่งแรกที่อยากจะแนะนําทุกคนเลยคือเราต้องแบ่งช่วงเวลาเพื่อออกกําลังกายคืออย่างน้อยเราต้องแบบยืดเส้นยืดสายไม่ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรขาแข้งเราตึงอ่ะเพราะว่าการออกกําลังกายให้ร่างกายเราแบบ จะยืดหยุ่นนิดนึงหรือแบบมีเหงื่อสักเล็กน้อยสักยี่สิบถึงสาสิบนาทีเนี่ยมันทําให้เราสดชื่นขึ้นนะมันทําให้เรารู้สึกว่าเราไม่เครียดเราได้ปลดปล่อยมันช่วยได้อยากให้ทุกคนลองออกกำลังกายแล้วติ๊กซับออกยังไงอยู่บ้านเนี่ยยืดเหยียดปกติเลยแบบเหมือนโยคะยืดเส้นยืดสายแต่ว่าเขาเขาลดนลงกันไม่ให้เหยียดไม่ใช่หรอทำไมอะบุลลี่อะไรอย่างเงี้ยพอละเอียดกันเ กองต้องส่งนะถึงตรงนี้กองต้องส่งตึงตึงโป๊ะอันนี้คือยืดเหยียดถูกไหมอ่าใช่ยืดเหยียดแล้วคือแบบเดี๋ยวนี้คลิปวีโอหรือว่าแบบพวกที่แชร์เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายอย่างเงี้ยมยูออทูบอะคือเยอะมากแล้วคนก็จะมาสอนกันเยอะมากว่าแบบไม่จําเป็นต้องมีพื้นที่เยอะนะแค่เสื่อโยคะผืนเดียวคุณก็ยืดเหยียดออกกำลังกายได้อะไรแบบเนี้ก็อ,อยากให้ทำมันก็เป็นวิธีการรีแลกซ์อย่างหนึ่งอ๋อ okay. ยืดเหยียดน,นี่ก็คือไม่ต้องใช้ที่เยอะคือเราอยู่กับที่แต่ว่าเราก็ยืดแขนไปมาระยะแขนขาก็คงไม่เกินสักเมตรกว่าสองเมตรใช่ไหมใช่ใช่ชชแต่ว่าผมว่ามีคนหนึ่งที่ทําไม่ได้ใครพี่น้อยวงพลูทําไมหรอพรเพราะเขาใช้พื้นที่เยอะเ <c oughs> <laughs> วลาเวลาผมเห็นเวลาเขาออกคอนเสิร์ต ต้องมีสักสามเอเคอร์ให mm hey ้แกพี่น uh> ้อยพงผูได้ไง่ยพี่น้อยเขาจะพี่น้อยเขาจะวิ่งไปทั่วเลยเพราะงั้นถ้าพี่น้อยยืดเหยียดเนี่ยไอไอเสือผืนเดียวน่าจะไม่พอพี่น้อยพี่น้อยน่าจะลื่นตั้งแต่ก้าวแรกแล้วแหละพี่น้อยต้องวิ่งเอออกลับมากลับมาอ่ะไปไปหาเขาทําไมอ่ะอ่ะาออกกำลังกายคือคือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทําแล้ววันนึงที่ทําบ่อยไหมคุณซับทําบ่อยไหม เลิกงานนะสัแ็แบบไม่ต้องมากอะสิบห้านาทียี่สิบนาทีายกแข้งยกขาแบบปวดเมื่อยหันคออะไรก็ว่าไปคือแบบคือจริงๆแล้วจะบอกว่ามนุษย์ถูกออกแบบมาให้เราต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคือการที่เรานั่งอยู่ทางานนานๆเงเ้ยเหมือนร่างกายเรามันไม่โฟนะมันเครียดจริงๆอ๋อคุณซับเลิกงานกี่โมงหกโมงค่ะอ๋อก็ออกกําลังกายต่อเลย ก็เดินเหินออกกาลังกายใช่สิบยี่สิบนาทียืดไปเถอะได้ทําอะไรให้มันแบบเคลื่อนไหวบ้างแม่นี่ถามเผื่อบางคนนะตังเริ่มหอยลงถามเบื่อถามเบื่อบางบางคนเนี่ยเลิกงานสี่สี่ทุ่มครึ่งก็ยังยืดเหยียดได้ตอนนอนไงมันก็จะมีท่าที่แบบอยู่บนเตียงยืดขาหดขาอะไรก็ว่าไปก็หลับอยู่ที่โต๊ะทํางานแล้วแล้วยังไม่ทันยืดเหยียดเลยเข้านอนเลยปิดคอมเข้านอนเป็นแมวลงเก้าอี้เลย เราจะไม่ดีนะคือจริงๆแล้วควรจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมใช่ชอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อนหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพูดตอ่อเอาพูดต่อเลยก็ได้คือจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรเหมือนก่อนที่เราจะนอนเนี้ยมีคนก็บอกว่า เราควรจะแบบชัดดาวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดูมือถือการดูทีวีหรือการฟังเพลงเนี้ยคืออย่างน้อยเราควรจะมีเวลาว่างๆอ่ะสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเพื่อทําจิตใจให้สงบนะาห,าหรือจะเป็นอ่านหนังสือเบาๆอะไรเงี้ยก็ได้ก่อนที่เราจะเข้านอนเพื่อลดสภาวะความเครียดในร่างกายเพราะว่าทั้งวันเนี้ยยอมรับเลยนะว่าเวลาว o า k from h หรือว่าเราอยู่ที่บ้านเนี้ยบางคนก็คือจะติดมือถือมากเนาะตื่นเช้ามาเนี้ยเราก็จับมือถือละ ทั้งวันเราต้องโฟกัสอยู่กับมือถือโฟกัสอยู่กับงานเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราอะได้วางพวกเทคโนโลยีพวกนี้หรือว่าแบบการติดต่อสือนะ่อสารลงบ้างอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงถึหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะมันทําให้เรารู้สึกแบบสงบผ่อนคลายอืมอันนี้ปกติก่อนนอนนี่โทรศัพท์อยู่บนเตียงไหมไม่นะจะเอาวางไว้แบบไกลๆแบบที่ชาร์จเลยอ๋อแต่บางคนเขาก็จะแบบเหมือน พี่ชายก็อยู่บนหวัวเตียงอะก็ไม่ดีเขาบอกว่าเอาวางไว้ใกล้ๆหวัวเตียงมันจะมีขึ้น๋มีขึ้นอ๋อ <c oughs> แล้วยั่ไคข,ขึ้นจะเข้าหัวเงี้ยเหรอใช่แล้วก็จะเต้นทั้นจะบ้าเหรอขึ้นอะไรวะนี่คนดแล้วขึ้นเลวเนี่ยก็คือกําลังมาถึงว่าเราเราควรจะเหมือนทําสมาธิก่อนนอนคือให้ทําตัวเองให้พร้อม ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์จนหลับไปว่างั้นก็มีบางคนนี่โทรศัพท์ตกใส่ดั้งเลยนะเออใช่ตกใส่หน้าเออคนต้องเคยเขาก็เลยแก้ไขไงเออไม่ใช่แก้ไขด้วยการยาไม่ไม่ไม่ได้โทรศัพท์นะด้วยการซื้อไอ้ก้านจับมาติดคราวนี้โทรศัพท์ก็ไม่ตกใส่หน้าแล้วอ่าแต่ก็ตาพังนะอ่าใช่ถ้าปิดไฟในโทรศัพท์นี่อันตรายนะใช่ เออต้องต้องเปิดไปบคนน่าจะเกิดเป็นเช่นแบบเหมือนเวลาเราหลับตาแล้วจะรู้สึกแบบยางเหมือนยังมีภาพกระพริบอ่ะมีไฟกระพริบอ่ะอันนั้นระยะคือรู้ใช่รู้เลยว่าแบบตาเริ่มไปแล้วระยะยาวจะไม่ดีเนาะใช่ใช่อันตรายมากเออเออเป็นต้อเป็นอะไรนี้ใช่เลยอันนั้นก็คือเรื่องที่สองใช่ไหมก็คือพยายามห่างจากเทคโนโลยีใช่ค่ะอันแรกบางทีออกกําลังกาย อ่าอ uh huh. ันที่สองหางเทคโนโลยีแล้วมีอีกไหมอันที่สามมีไหมมีอันที่สาม,ม,มนเนี่ยจะรู้แบบเป็นอะไรที่แบบเพิ่มความสุขทางใจให้มากให้ให้กับเราบ้างๆเลยนะ uh huh. เพราะว่ามันคือเร uh ื่องของการแบงปันก็คือในสภาวะแวดล้อมแบบนี้สถานการณ์แบบเนี้ยมันเป uh huh. ็นปทางไหนคนือผจะรู้สึกเออโหดูเศร้านู่นนี่นั่นคืออย่างน้อยอะ่ะเราอยู่ที่บ้านกักตัวใช่ปะเราอาจจะช่วยเหลือสังคมได้นะเช่น uh huh. เราอาจจะมีการบริจาคช่วยเหลือมือทธิ มูลนิธิโนมูลนิธินี้อย่างเงี้ยหรือ,รอง่ายๆก็คือมั่นใจว่าทุกคนอ่ะต้องสั่งอาหารกินกับพวก e r ิเวอรอี่มีหลายเจ้าเ<น>ท่านี้นม,มีหลายเจ้าใช่หลายเจ้าแน่นอนแล้วก็แบบโปรโมชั่นส่ง,สสรงฟรีส่งถูกลดราคาอะไรต่างๆนานาแตคือคือวันนี้เลยจสดร้อนมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแฮปปี้กับเรามากเราได้เป็นผู้ให้ยังไงยังไงังอาหาร จาก Delivery เจ้าหนึ่งซึ่งตอนนี้เขามีบริการส่งฟรีไม่พูดชื่อนะเดี๋ยวโฆษณาเขาสมีม่วงม่วอ่าออสีม่วงสีม่วงเออเอเอ่อสว่าเยเราเราสั่งอาหารร้านที่ค่อนข้างไกลอย่ะเนะเพราะเราอยากกินร้านนั้นอย่างเงี้ยแล้วแบบที่เขามาส่งให้เราแบบไม่ได้ค่าคือได้ค่าส่งแหละจากธนาคารสีม่วงแห่งหนึ่ง เราก็ทู้สึกว่าเฮ้ยเขามากไกลอ่ะเราอยากมีอะไรตอบแทนให้เขาอย่างเงี้ยอ่าฮะอเราก็เลยให้น้ำเขาแบบเย็นๆน้ำผลไม้อะไรเงี้ยกับน้ำดื่มไปขวดอ๋อแต่สิ่งคาดหวังอ่ะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะแบบดีใจหรืออะไรยังไงนะคือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้พี่เขากินน้ำเย็นๆแบบชื่นใจมามาไกลๆเนอะเดอนร้อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเยื่นถุงน้ำไปให้พี่เขาบอกพี่คะอันนี้หนูให้เนี่ยคือหน้าตาเขาแบบ หมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะที่ตาเขาเป็นประก,กายมากเราอะเชื่เอเ้ว่าเราเห็นแค่นั้นมันคืออิ่มเอมรู้สึกอิ่มเอมร,รู้สึกอิ่มเอมคืออาหารที่ถืออยู่ในมือเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเออใช่จริงคือว่าจุกเลย,เลยตอนนี้แฮปปี้มาก<อ>คือเราอ่ะแล้วก็แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่แบบอยากให้ทุกคนลองทําก็คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ารถขยะเนี่ย จะมาวันไหน uh huh. มาก, uh huh. กี่โมงเนอะ uh huh. ใช่สิ่งหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าช่วงเนี้ยที่รถขยะาจะต้องทํางานหนักมากเพราะว่าทุกคนอะอยู่บ้านมือฟอมพองเป็นเยอะเราก็จะมีขยะภายในบ้านเยอะแยะอะไรเงี uh ้ยออถ้าไม่เหนือบักกว่าแรงอะ่ะเราว่าแบบน้ำจิตน้ำใจให้น้ำที่รถขยะอย่างเงี้ย uh huh. ให้น้ำดนะื่มนะจถึ่ะ แบบเออไปทานอะไรเงี้ยแบบเขาแฮปปี้มากในน้ำตั้งตัวเราเองอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีการแบ่งปันเราอิ่มเต็มใจเป็นอะไรที่แบบเราทำไวมากอ่าอ่ามันเล็กเล็กน้อยๆเนาะแต่ว่ามันได้ผลกับความรู้สึกใช่มันมันโอเคอ่ะดีดีดีอนุโมทนาเลยนี่วันก่อนนะสาธุนะจ๊ะวันก่อนก็อยากทำมากไงก็เราก็โทรไปแบบเหมือนไม่ใช่โทรก็ใช้แอปสั่งอาหารใช่ปะ เราก็สั่งอาหารไปเสร็จแล้วเราก็เรายากเรามีน้ำใจไงเราอยากจะช่วยแบบไรเดอร์บ้างอะไรเงี้ยอยากให้เขาได้กินอาหารดีๆซะเราก็เลยบอกว่าสั่งร้านนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาแล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องมาส่งผมนะพี่เอาไปเลยอะไรอย่างนี้อแต่ว่าอันนั้นอ่ะพี่อ่ะผมจะตรงจะเรียกตัวเองว่าพี่หรือผมยังงงเลยหมดแล้วแต่ว่าพอดีตอนนั้นอ่ะไอตัว EW a l l e t ตมันตังหมด ก็เลยจะจ่ายเป็นเงินสดเขาก็เลยถามว่าพี่ครับแล้วจ่ายเงินยังไงครับพี่ก็เลยบอกเขาไปว่าบอกไรเดอร์บอกว่าอ๋อพี่จ่ายไปเลยครับคือเราซื้ออาหารให้เขาไงแต่เราไม่มีโอกาสจ่ายให้เขาเพราะว่าเงินใน w a l l ็ตหมดจริงๆอ่ะเราจะจ่ายเงินสดทีนี้ก็เลยบอกพี่พี่ไปเอาอาหารแล้วพี่เอาไปเลยนะครับไม่ต้องมาส่งผมสุดตังพี่ก็จ่ายไปเลยครับขอบคุณมากครับ แล้วเขาอยากกินไหมถามเขาเลยอ่ะเขาเขาอึ้งไปสงสัยจะรีพอร์ตที่ไปแล้วใจร้ายตอนแรกจะชมเอ้ยน่ารักอะไรเงี้ยขอเอาคำพูดอะไกลับคืนมาแซวเล่นแซวเล่นไม่ได้ทำจริงมุกมุกเออเป็นมุกใช่ไหมเอาเปมอเลยบ้าใครจะกล้าทำสั่งอาหารให้เขาแล้วก็ให้ให้เขาจ่ายตังค์แล้วก็ให้ให้ตังค์เขาด้วยเหมือนมีคนซื้ออาหารให้แล้วแบบไม่ได้ถามอ่ะ เ,เป็นจริงนะแล้วฉันเป็นเขานะฉันบอกตรงๆเลยว่าจะขับรถมาเอาเงินหน้าบ้านเธอกลับมากลับมาสองสามเรื่องและเรื่องแรกออกกําลังกายเรื่องที่สองพยายามแบ่งเวลาให้กับเทคโนโลยีกับเวลาชีวิตปกติบ้างโดยเฉพาะก่อนนอนสามคือคพยายามทาเขาเรียกว่าอะไรทาเรื่องดีๆให้กับคนอื่นอ่าใช่ไหมเมือ่อกี้มีอีกไหมมีอีกไหมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คืออยากให้เราตั้ง มิชชั่นหรือว่าเป้าหมายสั้นๆการที่เราจะแบบเวิร์กโฟมในระยะเวลาแบบเ,ออเดือนเดนือนหรือสองเดือนอย่างเงี้ยเนื่องจากเราอะมีเวลามากขึ้นเนาะเราไม่ต้องเดินทางอยู่บนท้องถนนแล้ววันหนึ่งาอาจจะว่างเพิ่มขึ้นสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยเราอ,อาจจะตั้งมิชชั่นเล็กๆอันหนึ่งเช่นอือภายในอาทิตย์นี้ฉันจะจัดครัวใหม่อฮหรือ ในอาทิตย์นี้ฉันจะจัดตู้รองเท้าใหม่อะไรแบบนี้แบบเหมือนให้เราหาอะไรทํากับตัวเองเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเครียดหรือแบบวนเวรว่าแบบเบื่อไม่มีอะไรทําอยู่บ้านเซ็งๆอย่างเงี้ยอฮะหากิจกรรมพวกเนี้ยทามันจะทําให้เรารู้สึกว่าเออเราได้มีแอคทิวิตี้อะไรแบบมันไม่แบบไม่ว่างอ่ะ,อะคือหลังๆแค่เห็นหลายคนนะคือปกติก็ทิ้งบ้านทิ้งช่องไง ไปทํางานแต่เช้ากลับมาก็ดึกตอนนี้หลายคนกลายเป็นนักแต่งบ้านไปแล้วเพราะว่าอยู่บ้านทั้งวันนักแต่งบ้านนักทําอาหารนักว่าเขาเห็นเยอะมากเลยนะนั่นแต่สิงานเขาไม่ทําผมไม่รู้เขาเขาทำตอนอ๋อทำทำเหมือนกันใช่ไหมอ๋อแต่ว่าคือเขาคือก็แบบปกติทํางานประจําแต่พออยู่บ้านทำไมแต่งบ้านเยอะจังวะเอ้าแล้วงานได้ทำหรือเปล่า ก็ทำาเลิกงานแต่มันเหมือนกับว่าเราก็เห็นแบบเห็นความแบบเห็นโอกาสในการที่เราจะทาให้บ้านมูสวยไงเพราะปกติเราไม่เคยเห็นบ้านตัวเองเลยจริงจริงมันใชคล้ายกับว่าเราจะได้เห็นมุมที่เราไม่เคยเห็นของบ้านมาก่อนด้วยนะบางทีแบบการที่เราอยู่กับอะไรนานๆเงี้ยมันทําที่เราได้ใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นการมองหรือการแบบอยู่กับตัวเองหรือแบบการเห็นความสําคัญของของ สิ่งนั้นๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยอ๋ออ่าอ่าอ่าก็ดีก็ดีแล้วนี่ทำอะไรมั่งหลังจากช่วง work from home นี่เรามีอะไรงอกมบ้างที่บ้านเนี่ยทำกับข้าวอ่าทำกับข้าวเห็นมีอะไรนะมีเป็นเป็นแฮชแท็กด้วยใช่ไหมหมีหมีอะไรทักอย่างป่ะค o o k i n g มีใบซับมารีเอไเปตามกันได้นะคะขายของคุกกิ้งมีใบซับมาลีเราจะบอกว่าใช่ จะบอกว่าการทํากับข้าวเนี่ยนอกจากทาให้คนอื่นอยากกินแล้วนะอฮะเราแฮปปี้มากกับการเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาทํากับข้าวกินเองเป็นยังไงออะแต่วันนี้สดร้อนๆเลยก็คือมีพี่คนนึงเขาเห็นเราทําซุปเห็ดใช่ปะ่ะ uh huh. กินกับขนมปังฟิลลิ่งแบบขนมปังเหมือนโทสต์ของซิดเลยอ,อย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบเพ้่อยากกินบ้างเขาก็ไปทํอ,อย่างเงี้ยเขาก็มาแบบแท็กในไอจีเราบอกว่า ขอบคุณที่เราเป็นแรงบันดาลใจที่ทําให้เขาอยากทํากับข้าวกินเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงคือแบบเราอะทากินเราก็อร่อยของเราเนะเวลา <there> <ๆ>มีคนมาชมว่าเฮ้ยกับข้าวหน้ากินเนี่ยแค่เนี้ยเราก็ดีใจละแต่แบบการที่เราเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอิ่นทาอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะเขามีความสุขอะเหมือนแบบอิม่มเอมอีกแล้วอะอิ่มเอม,มอีกแล้วโอยเป็นคนอิน่มเอมอิ่มเอมง่ายเนาะจริงคือแบบเนี่ยคือเฮ้ยพี่แนวพูดดีมากเลยนะครับว่าอิ่มเอมง่ายอะ อ,อคือเราอ่ะจะบอกคนรอบตัวตลอดเวลาว่าอยากให้หาความสุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวอะไรก็ได้ที่มันแบบเล็กๆน้อยนๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย<อ>มันเป็นความสุขอะไรแบบเนี้มันจะทําให้เราแบบมีพลังอกับการใช้ชีวิตต่อไปบนโลกมีได้อย่างง่ายดายอืมอืมอืม,อม,อมก็คืออย่าทําให้มันยากแบบหา<ช>แบบให้มันรู้สึกดีง่ายๆหน่อย รู้สึกมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันบางทีก็จะดูไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จะมานั่งแบบเออผ่านจะผ่านไปก็ได้แต่เราเลือกที่จะมองมันนานๆแล้วก็รู้สึกดีไปกับมันใช่อะไรอย่างนี้เนาะการแบ่งปันเราให้น้ำดื่มที่ลดขยะแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วเห็นป่ะมันไม่ได้ดูแบบเฮ้ยเราต้องยิ่งใหญ่อะไรยังไงมากมายแต่เดี๋ยวนะตกลงวันนี้ทํากับข้าวกินเองหรือว่าไปสั่งเขาแน่เนี่ วันนี้ไปสั่งเขาทำไมมันหลายอย่างแต่วันนี้นนเป็นแรงบันดาลใจด้วยส,ส,สั่งกับข้าวด้วยอะไรจะให้น้ําเข้าด้วยอะไรวันหนึ่งไปตั้งหลายชั่วโมงเราก็ทําอะไรได้หลายอย่างซีโออแต่วันนี้มนทํางานไม่ใช่เหรอแล้วตอนกลางวันเรากินกับ ก็สัง่งในตอนเย็นอยนากมาพอดวงโอเครอด <นา S 1> <า>รอดรอดไอด่าอดวเจ้านายซับมาฟังนะครับ <c oughs> ซับยังแบ่งเวลาได้อยู่ครับ <c oughs> ไ,มไม่ต้องห่วง <c oughs> <c oughs> งานยังทําอยู่งานยังทําอยู่เนาะอโอเคนะก็อ่ะก็เป็นทั้งหมดกี่อย่างนั้นเนี่ยสี่สี่หัวข้อใช่ไหมในอย่างแล้วใช่ค่ะอ่ามีอาจจะชวนหน่อยนะมีออกกำลังกายมีเรื่องของอ่าแบ่งเวลาดิจิตอล น้อยๆเล่นโทรศัพท์น้อยๆหน่อยมีสมาธิในการก่อนนอน<ช>แล้วก็วอันที่สามคือพยายามทําให้คนอื่นมีความสุขอ่า<ช>อันที่สี่ก็คือพยายามหาอะไรล้รอบตัวทําให้มันสบายอกสบายใจเนาะใช่เรื่องในบ้านอ่าสี่อย่างมีไหมมีไหมหมดแล้วเกี่ยวกับสี่อย่างแค่สี่อย่างนี้ก็ดูชีวิตก็ก็มีอะไรทําแล้วแหละอมันก็มีอะไรทําแล้วใช่คือแบบ มันไม่ใช่หนึ่งวันที่จะผ่านไปแบบเฮ้ยฉันเบื่อฉันเซงฉันเหงาอะไรเงี้ยแบบไม่เอาเราเราเป็นอย่างนั้นแหละเรารู้สึกว่าตัวเองมีสภาวะแบบนั้นแต่คือที่ออกมาพูดกับพี่แนวในอีีเนี้ยคือเราอยาก b o o t up ทุกคนให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้เบื่อเซงจะตายอะไรขนาดนั้นคือสถานการณ์แบบนี้คือนอกจากเราจะปรับตัวแล้วเราต้องปรับใจด้วยคือยอมรับกับมันเถอะว่ามันเป็นสถานการณ์วิกฤต แบบที่เราต้องอยู่กับมันไปให้ได้อ่ะอ่าฮะอ่ะฮะอืโอ้โหวันนี้คมคมเยอะมากข้อคิดจากซับออบบบพังพูอ่ะอนี่คือไม่ได้คุยกันนานนะก็ออมา,าทีก็เตร,รียม,มคําคมมาจจเยอะเลยตะกี้ยังบอกกับพี่แหอยูเ่เลยว่าเฮ้ยพี่แนวเหมือนเราไม่ได้คุยกันนานอะ่ะอืมก,ก,ก็ก็ด้วยแหละด้วยเพราะก็ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรเนาะเราก็มีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลองมาคุยกันดีๆหรือว่าหลายๆคนนะ ลองคุยกับรอบๆตัวมันก็จะเจอแบบความสบายอ,อกสบายใจได้ไม่ยากจริงกับเพื่อน,นพี่กับอะไรก็ว่ากันไปอแล้วคืออยา่างนึงเราก็ทำรู้เอ้ยเราก็รู้สึกว่าสถา,านการณ์แบบนี้มันทำให้เราได้แบบได้มีเวลาหรือแบบหวนนึกถึงคนหรือเพื่อนเก่าๆที่เราไม่ค่อยได้คุยอย่างเงี้ย uh huh. บางทีก็จะแบบเขาจะทักแชทมาเป็นไงบ้างแบบสบายดีเปล่าฉีดวัคซีนยังวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็จะเป็น เออเออเป็นคำทักในช่วงนี้เนาะฉีดวัคซีนหรือยังใช่ใช่อมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบเหมือนมันก็เป็นความห่วงใยจากคนที่แบบเราอาจจะไม่ได้คุยกับเขาทุกวันหรือแบบไม่ได้เจอเขาบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกอืมแค่นี้เห็นไหมก็ดูไปขอบสุขได้แล้วเนี่ยดีดีดีเท่าเท่าที่ฟังก็ซับก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาความสุขใส่ตัวเก่งนะจริงคือ เขาเรียกว่าอะไรเราพยายามรู้จกักสังเกตอารมณ์ตัวเองมากกว่าคือถาม<อ>าว่าวมันไม่ได้มีความสุขแบบแฮปปี้ตลอดแบบสดใสนะแต่คือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้ตัวเองแล้วแหละว่าตอนนี้เราเป็นสภาวะแบบไหนอะไรอืม,อมก็อย่าให้มันซับซ้อนมากให้ความสุขเนี่ยหรืออย่าต้องไปแบบลงทุนลงแรงอะไรมากคือบางคนโอ้ยแทบตายกว่าจะได้ความสุขมาสักอย่างหนึง่ง แต่จริงๆแล้วความสุขแค่แค่นั่งนึกอะไรแป๊บๆบ,บางทีเรื่องที่เราคิดก็ทําให้เรามีความสุขได้แล้วใช่เลยลน,นะโอเคโอเควันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆเลยสมกับเป็นเอพิโซดห้าสิบอ่านะแล้วก็น่าจะเป็นกําลังใจให้หลายๆคนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทําอย่างที่คุณซับบอกแล้วคิดว่าทําไหวคิดว่าอยากจะลองทํา อย่าอยากจะลองทำครับลองทำเลยเนาะการออกกํากลังกายแบ่งเวลาชีวิตส่วนตัวกับงานาสร้างความสุขให้คนรอบข้างแล้วก็บริหารจัดการหางานอนดิเรกเล็กๆเพื่อสร้างเป้าหมายเมื่อกี้ใช้คําว่าอะไรนะมิชชั่นเหรอใช่ไหมมิชชั่นเล็กๆที่มันเอาชนะไม่ยากในแบบไม่ต้องลำบากมากเช่นเก็บห้องอะไรนี้<ช>นะ,ะจัดตู้เก็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันสำเร็จ เราจะเจอความสุขง่ายๆแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับโ okay. อเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณซับนะครับมาเป็นครั้งที่สามแล้วก็ขอบคุณพี่แนวด้วยนะคะและนี่ก็เป็นนัดล่วงหน้าเลยนะปุบปับปุบปับก็คอลกัเลยนะง่ายๆอย่างนี้แหละนัดตอนสองทุง่มเออสองทุ่มว่าห้าทุ่มเลยนะเออง่ายๆอย่างนี้เลยไปนะครับผมโอเคก็สมควรเกร็บเวลาขอบคุณคุณซับอีกครั้งนะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้มาคุยกันอีกในหัวข้อต่างๆนานา หรือลองลองไปถามเออลองไปถามแฟนลับดูที่ที่เขาฟังเขาอยากให้ซับพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวมาคุยได้เลยมันมีอยู่แล้วจริงๆอ่ะมีคนบิ้วมานานมากอแล้วแล้วเอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าเรื่องอะไรอุบไปก่อนไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเผื่อให้คนติดตามนะครับโอเคครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอพิโซดหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับพวกเราในแง่มุมไหนนะ้จริงๆอาจ,จีรังพอดแคสต์ก็หลากหลายมากนะครับบางอันก็วิชาการวิชาการนะครับบางอันก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ได้สาระอีกแบบนึงนะก็ได้สาระอีกแบบหนึงนะครับผมเอาละไปละนะครับขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือนะแล้วก็พยายามฉีดวัคซีนได้ถ้ามีโอกาสนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจะได้มีกําลังไปดูแลคนรอบตัวแล้วก็อย่าลืมเคล็ดลับที่คุณซับบอก4ข้อด้วยถ้าจําไม่ได้ย้อนกลับไปฟังใหม่ครับในอาจิลังพอดแคสต์วันนี้ผลกับคุณซับลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ